ตอนที่ 1 ข้อมูลสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเสนางคนิคม ตั้งอยู่ห่างจากสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ ขึ้นไปทางทิศเหนือ ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร มีทำเลที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองทับม้า ตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งประกอบด้วย กศน.ตำบลในสังกัดจำนวน 6 ตำบล ได้แก่ 1. กศน.ตำบลโพนทอง จำนวน 10 หมู่บ้าน มีนางสุพรรณีกายนาถเป็นหัวหน้ากศน.ตำบล 2. กศน.ตำบลหนองไฮ มีจำนวน 9 หมู่บ้าน มีนายกฤษดาธานราชวงศ์เป็นหัวหน้ากศน.ตำบล 3. กศน.ตำบลไร่ศรีสุข จำนวน 9 หมู่บ้าน มีนางสาวเกษรธนปัตย์เป็นหัวหน้ากศน.ตำบล 4. กศน.ตำบลนาเวียง มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 9 หมู่บ้าน มีนางสาวประภัสสรจันทโสม เป็นหัวหน้ากศน.ตำบล 5. กศน.ตำบลหนองสามสี จำนวน 6 หมู่บ้าน มีนายอำนาจกายนาถเป็นหัวหน้ากศน.ตำบล และ 6. กศน.ตำบลเสนางคนิคม จำนวน 15 หมู่บ้าน มีนางอรุณศรีครอบตะขบ เป็นหัวหน้ากศน.ตำบล